สีไปด้วยนะครับ ก็จะมีความแน่นเพิ่มขึ้นนะครับผม ถ้าเป็นน็อตเนี่ย บางบ้านอาจจะเป็นผู้หญิงนะครับ หรืออาจจะไม่มีสว่านนะครับ หรืออะไรเงี้ยมันก็จะยากครับก็เลยจะทำเป็น สลักตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัวถอยนะครับ เพราะว่าเรา โอเคครับก็เดี๋ยวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมานะครับรีวิวนะครับในการประกอบเตียงนอนของพุทธนะครับ ก็ ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ผมตั้งใจว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปประกอบที่งานที่หน้างานก็หมายถึงว่าไปส่งงานแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของรีวิวในการ ถ่ายการประกอบในขั้นตอนการประกอบเตียงนะครับ การประกอบเตียงมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเตียงที่มีลิ้นชักนะครับ ก็อยากให้พี่น้องFC ที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวฝาข้างที่เป็นลิ้นชักนะครับ เดี๋ยวตัวรายละเอียดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปประกอบกันนะครับ เดี๋ยวช่วงประกอบเนี่ยผมจะ ตั้งกล้องยาวๆนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอากล้องไปอธิบายว่า ในขั้นตอนของการประกอบเนี่ย มันเป็นลักษณะไหนยังไง มันจะเป็นคือเตียงตัวนี้นะครับ ก็คือจะแบบถอดประกอบได้หมดเลยนะครับ ผมแล้วก็ตัวลิ้นชักเนี่ยคือ จะใช้การเป็นแบบลักษณะเป็นเดือยเป็น สลักกดลงไปนะครับ ก็คือไม่ได้ยิงติดนะครับ เวลาเจ้าของ ไปประกอบเนี่ยก็ สามารถประกอบเองได้นะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะเขียนเลขเขียนเบอร์ให้ไปก็ อันนี้เราก็จะเอาแนวทางตัวอย่างเพื่อให้ พี่น้องมือใหม่หรือพี่น้องซีเป็นทางเลือกในการออกแบบดีไซน์เตียงที่มีลิ้นชักนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็ ไปดูตอนขั้น ประกอบกันยาวๆครับไป อ่ะโอเคครับก็ ตอนนี้เราก็ได้ทำการนะครับประกอบโครงเตียงเบื้องต้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการประกอบ ตัวโครงของลิ้นชักนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคานตัวเนี้ยใส่ก่อนนะครับ ผม ก็ผมจะทำล็อกไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกล้องก็เข้ามา ให้เห็นนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว คานนะครับผม ใส่ รองรับ ของตัวลิ้นชักนะครับผมก็แต่ละที่แต่ละนั่นก็ไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือโจทย์ของเราก็คือว่า ลูกค้าต้องการถอดทุกชิ้นเลยนะครับจะไม่ได้ยิงนะครับก็คือเราจะทำแบบว่า เป็นสลักลงไปนะครับสามารถถอดได้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเขียนเบอร์ไว้ให้นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมหาเบอร์แป๊บนึงนะครับผม อันนี้เป็นเบอร์2นะครับเขียนเองก็ลืมเองเหมือนกันนะครับผม โอเคผมเรียงไว้ก่อน ก็จะเป็นลักษณะตามนี้นะครับผม อันนี้เป็นเบอร์4นะครับอยู่นี่โอเคครับ อันนี้เป็นเบอร์1นะครับ ก็วิธีการใส่ก็จะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวกล้องเข้ามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมพอเห็นไหมมืดไหม มันจะเป็นร่องบากไว้นะครับผมอันนี้ผมก็จะทำเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการผ่าเดือยนะครับ แล้วก็จะใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นเบอร์ ก็เดี๋ยวจะใช้ ตัว ค้อนเคาะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเดือยเราก็จะทำไว้ ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีล็อก ของเขาเองนะครับ ก็ต้องเคาะเล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้นานๆต่อเข้าต่อออกบ่อยมันก็เดี๋ยวมันจะหลวมง่ายนะครับก็ จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็อันที่2นะครับก็จะมีเบอร์ ครับ โอเคครับ ก็เนื่องจากเราทาตัว สีไปด้วยนะครับก็จะมีความแน่น เพิ่มขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโครงในนะครับก็ อาจจะมีการ ขูดถูบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเดี๋ยวตัวลิ้นชักก็ต้องวิ่งอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวที่3นะครับผม ถ้าเราจะทำแบบใส่ง่ายๆเลยนะครับมันนานๆไปก็ โอกาสที่มันจะ คอนหรือว่าหลวมมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวดูที่ตัวชิ้นงานด้วยนะครับมันจะชัดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวร่องรับตัว ลิ้นชักเรานะครับผม เป็นแบบถอดได้นะครับ ก็จะมีเบอร์ เขียนไว้ให้นะครับ เป็นเบอร์ เล็กๆก็ทำไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับ เป็นอีก หนึ่งทางเลือกของพี่น้อง เป็นช่างมือใหม่นะครับก็ลองเอาดีไซน์ไปทำกันได้นะครับ ผมเป็นแบบถอดออกได้นะครับ ผมลักษณะก็จะมี ตัววิ่งตัวคานวิ่ง นะครับ ตัวคานวิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ คานวิ่ง1ตัวนะครับ ผมมันก็จะเป็นตัว รองรับ ส่วนถ้าเป็นแบบน็อตยิงหรืออะไรอย่างนี้ก็จะง่ายกว่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวตัวเรานี้เราก็ทำให้แบบว่าเจ้าของเนี่ยคือไปถึงก็คือหาแค่ตัวค้อนเคาะหรือ ใช้อะไรเคาะเข้าได้ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นน็อตเนี่ย บางบ้านอาจจะเป็นผู้หญิงนะครับ หรืออาจจะไม่มีสว่านนะครับ หรืออะไรเงี้ยมันก็จะยากนะครับ ก็เลยจะทำเป็น สลักตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัวถอยนะครับ เพราะว่าเรา ไอตัวร่องคานตัวนี้นะครับ มันก็ดันกับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ และด้วยความหนาของไม้นะครับ ดึงก็ยังไม่มาดึงต้องแบบ อันนี้ดึงนี่คือแบบมาทั้งแผงเลยนะครับ ผมมันเกี่ยวตัวนี้ก็เกี่ยวไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เกี่ยวไว้แล้วครับ ก็เวลาเราออกก็แค่ อาจจะเคาะนิดนึงเพราะส่วนมากเตียงก็คงไม่ได้รื้อบ่อยนะครับ ก็อาจจะ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาทำการเทสนะครับ ใส่ลิ้นชักให้ดูนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ เป็นลิ้นชักนะครับ ก็เป็น แบบของลูกค้าเนี่ยคือไม่ต้องการเอาแบบ เป็นรางเลื่อนนะครับ อันนี้เราได้ทำการคุยกันแล้วนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า ประหยัดงบลงนะครับ ผมก็ใช้เป็น รางไม้นะครับ ถ้าใครไม่ ซีเรียสนะครับ เรื่องของการลื่นสไลด์นะครับ ตัวไม้ตัวนี้ผมก็ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ถึงขั้นว่าฝืดนะครับผม สักครู่ครับเสียงรถนะครับ ก็นะครับก็ ลิ้นชักแบบเป็นรางไม้นะครับ ก็ช่วยให้ ลูกค้าที่ทำเนี่ยคือประหยัดงบลงไปนะครับ ผมก็ตัด งบได้หลายส่วนนะครับ ตัด งบลงไปเนี่ยก็คือไม่ต้องไปซื้อรางเพิ่มนะครับ ผมก็ซื้อแค่พวกตัวเป็น มือจับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ รางแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้เลื่อนถึงขั้นว่า จนลื่นแบบดีนะครับ แต่ก็ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสนะครับ คือแค่เก็บเสื้อผ้าครับไม่ได้มีอะไรสำคัญ แล้วก็ อีกเรื่องนึงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แนะนำให้ใช้เลยนะครับ ที่เป็น ตัวมือจับอย่างนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าของ เราทำเตียงนะครับ เวลาเราลงจากเตียงเนี่ย ไอ้ที่เป็นมือจับโดดๆอย่างเงี้ยก็คือ มันจะเกะกะอาจเท้าเราอาจจะเหยียบหรือเดินเตะอะไรได้นะครับ แต่อันนี้คือ ลูกค้าเขา ผมแนะนำแบบฝังนะครับ แต่เขา ไม่เอาก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ก็คือจริงๆตัวลิ้นชักตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเป็นตัว เป็นแบบ ฝังลงไปนะครับ แบบเสมอกับแนวอย่างนี้จะดีกว่านะครับ อย่างเงี้ยเราอาจจะเดินเหยียบหรือเดินเตะได้นะครับ ผม อันนี้ก็เป็นอีก เรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับเราก็ไปทำการใส่พื้นเบื้องต้นให้ดูก่อนครับ ก่อนที่จะไป ส่งงานนะครับผม เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับพี่น้องก็สำหรับรายละเอียดของเตียงนอน6ฟุตก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เนี่ยครับก็หลังจากที่เราประกอบแล้วนะครับ อันนี้เป็นขนาด6ฟุตนะครับ ก็ เป็นไม้สักนะครับผม ส่วนขนาดนะครับก็ ตัวฝาเตียงนะครับ ตัวที่ว่าสูง ความสูงเขานะครับ ตัวนี้ผมทำ ขนาดความสูงอยู่ที่40เซนนะครับผมอันนี้เป็น ลิ้นชักนะครับ ก็เลยทำเป็น40เซนนะครับ ก็ ถ้าพี่น้อง FC มือใหม่นะครับ ก็ลอง ไปคำนวณดูด้วยนะครับผมเวลาเราทำเป็นตัวของเตียงลิ้นชักนะครับ เราต้อง คำนวณนะครับของตัวลิ้นชักเนี่ยให้มัน ได้ด้วยนะครับ เรา ก็ที่ทำ40นี่ก็คือว่าตัวลิ้นชักคือว่าลูกค้าเขาต้องการใหญ่ประมาณไหน หรืออาจจะ ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ฝาก็แต่ผมว่าอยู่ประมาณ40เนี่ยคือกำลังดีแล้วคือไม่ ใหญ่มากนะครับ ก็เหมือน ประมาณระยะนั่งก็คือเหมือนพวก ต่างนั่งเล่นอะไรนี้ครับก็เดี๋ยวรวมที่นอนขึ้นไปก็ อาจจะสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับ ปกติถ้าเป็นเตียง นอนเตียงกล่องนะครับ ก็จริงๆเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นแบบลิ้นชักเนี่ยผมทำอยู่ที่ ระยะฝาข้างนะครับ ผมทำอยู่ที่30เซนหรือว่า12ฟุตแค่นั้นแหละครับ ก็คือไม่ได้ใส่ลิ้นชักนะถ้าเกิดว่าแต่จริงๆแล้วผมว่า ประมาณ40เซนเนี่ยจะสวยนะครับผมลักษณะดูแบบ ดูไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ ก็คือดูพอดีอ่ะครับ ส่วนหัวผมทำสูงอยู่ที่ 90 เซนนะครับผม อันนี้ 90 เซนนะครับ ตัวหัวสูงตรงกลางเนี่ยนะครับ สูงที่ 90 ส่วนหัวไหล่นี่ก็ทำอยู่ที่ 70 นะครับ ส่วนเป็นขานี่ก็ไอตัวขาเสาก็อยู่ที่หน้า 4 นะครับผม เป็นลักษณะแบบตรงๆนะครับ นี้แล้วก็อยู่ประมาณนี้ เป็น ลิ้นชักทางด้านข้างนะครับผม เป็นเก๊ะนะครับ เป็นเก๊ะลิ้นชัก 2 ตัวนะครับ ก็ตามรายละเอียดก็ตามที่ลงไปในคลิปก่อนหน้านี้เลย แต่เจ้านี้เป็นพื้นปูไม้จริงหมดเลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดของเตียงก็ค่อนข้างที่ จะใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม เวลามันเสร็จแล้วเนี่ยมันดูเหมือนใช้ไม้นิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยใช้ไม้อยู่เป็นยกเลยนะครับผมตัวเตียงก็ลองไปคำนวณดีๆนะครับผม ว่า ถ้าเป็นพื้นเฉพาะพื้นอย่างเดียวนี่ก็ ลองนึกดูครับตก 2 เมตรคูณ2 เมตรเลยนะครับ เฉพาะด้านยาวก็ 200 เซนนะครับผม แล้วก็ตัวด้านกว้างก็ 183 เซนแล้วครับ 6 ฟุตนะครับผม ก็ตีไปประมาณ2 คูณ 2 ก็คือ 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ เฉพาะพื้นเนาะ ถ้าจะคิดว่าจะปูเป็นไม้จริงอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามีไม้ก็ มันก็โอเคครับ ก็ปูได้นะครับ แต่ถ้าเราหาซื้อเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนัก กระเป๋าเหมือนกันนะครับผม พวก ถ้าตัดออกไปได้ก็เราอาจจะเป็นพวกไม้อัดสัก 15 มิลหรือ 10 มิลปูก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวคานเราก็ใช้เป็นคานใหญ่ๆนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม จะได้ประหยัดงบลงไปอีกนะครับ รายละเอียดก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปสอนเนาะเป็นคลิปมารีวิวการประกอบเตียงนะครับ แล้วก็มา พูดคุยทักทายกันนะครับ ผมก็ เดี๋ยวรายละเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นเริ่มทำคลิปสอนแล้วครับ ตอนนี้ก็ เริ่มค่อนข้างหาเวลาได้แล้วครับ ก็เดี๋ยว คลิป ต่อไปก็น่าจะเป็นคลิป ทำโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ก็คือ พี่น้องตั้งแต่ทำช่องมายังไม่เคยทำโต๊ะเครื่องแป้งเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะเป็นคลิปรีวิวการทำโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วรอติดตามรับชมได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าโอเคครับ สวัสดีครับ